ไหลไปก่อน สวย สวยไหลๆไปก่อน แหละคูณ12เลยมันรู้เรื่องอย่างนี้สิวะ เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกมคอนนะครับผม มาจัดเกมนี้หน่อย มาจับเกมนี้ทุบๆกันสักหน่อยนะครับผมเรามาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยว่าเป็นยังไงตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอ้เสียงหาย ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่า จะเฟี้ยวอยู่หรือเปล่าเกมนี้บ้างครับผม เอาดิเฟี้ยวเฟี้ยวก็ดูเอา เข้า scatter เลยปะล่ะ ถือว่าสวยอยู่ ไอ ไม่ดอกแรกก็เข้า scatter เลยนะ ไหลไปก่อน ไหลไป ไหลไปไหลไป ไหลไป เออ เอ้ยเอาวะ เฮ้ยไหลดีอยู่นะ ไหลดีอยู่ไหลดีอยู่ โอ้โหได้หมุนฟรีอีกอะเอาดิ ยาวๆบอกเลยอย่างเงี้ย จะพูดว่าไหลดีก็ไม่ได้ละเริ่มเบาแล้วดูทรง เริ่มเบาจริง โอ้โห ยังไงอ่ะ เออ เออ ไปครับผม รู้สึกว่าแต่ข้างในนี้ไม่ค่อย work เลยว่ะ รู้สึกว่าแต่ข้างในไม่ค่อย work จริงนะ รู้สึกแต่ข้างในไม่ค่อย work จริง <coughs> ไม่ work เลยรู้สึกไม่ work crazy เลย สงสัยต้องแบบ แตกหนักๆหน่อยแล้วแหละ นะฮะ ไหลไปก่อน สวย สวยไหลๆไปก่อน แหละคู่12เฮ้ยมันรู้เรื่องอย่างนี้สิวะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ที่อยู่คุณบางครับผม